คลิปนี้ผมก็เอาวิดีโอของการเล่นมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมขึ้นแรงค์ไดมอนด์2ดาวนะครับ กดโซโล่มาผมบอกเลยว่า ต้นเกมลงมาโคตรลำบากนะครับ ได้แค่ปืนพกคู่นะครับ แล้วก็เป็นอูซี่ผมก็เปลี่ยนมาได้ยากล่องหนึ่งกับ M4 นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บเหรียญก่อนละกันนะครับ ถ้ามีเสียงเพลงรบกวนก็ต้องขออภัยคนดูเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะแถบบ้านผมเนี่ยเขาเปิดเพลงกินเหล้ากินเบียร์กันเกือบแทบทุกวันเลยนะครับ อันนี้ผมก็พยายามลบเสียงนะครับ แต่มันลบไม่ได้มันติดมาจริงๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับ และเพลงเนี่ยเขาก็เปิดดังด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาข้างในนี้แล้วกันมีปืนไหมเอาไม่มีเลย ไม่เหมือนจะมีตัวนะครับ มาเอาเลยแล้วกัน เจ็บไปเพื่อน มารอเลย XM8 วัดไหมเพื่อนวัดไหม ตัวนี้รู้เยอะนะเนี่ย เฮ้ย AK หัวแตกไปเกือบตายอยู่นะผม ดูดีหมวกสองเกือบพังเลยนะครับ เขาโดดยิงหัวนะเมื่อกี้ ปั๊มเลือดก่อน XM8 กับ AK เนี่ย ผมแนะนำเป็น AK อยู่แล้วครับ ส่วนมากผมจะแนะนำเป็นปืนที่แบบมี damage นะ ส่วนปืนที่เบาๆเนี่ยอย่าไปเล่นนะครับ ข้างหน้าก็มีเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง M4 ก่อนละกันไม่น่าได้ใช้ละ เหรียญ500เอ้ยมันจะมีเสียงตีนะครับอ้าวซัดเลย ตัวแตกไปเพื่อน ใช่คนเดิมปะผมไม่แน่ใจนะ น่าจะคนเมื่อกี้นะครับเขาน่าจะเกิดใหม่มานะ เดี๋ยวผมจะหาปืนดีๆก่อนนะครับ ในนี้มีอัพเกาะกับ แม็ก7โอเคผมหยิบมาเลยแล้วกัน ทิ้งไปนะครับ G36 ไม่น่าได้ใช้ เอ้ยมีตัวข้างหน้ามาลองดู AK โดดยิงได้อยู่นะ เข้าหัวอยู่นะ ลาก่อนเพื่อนตัวแตกไป ผมลองโดดยิงเนี่ยก็ได้อยู่นะครับเมื่อกี้ AK ตัวเมื่อกี้แบบเขาเอาจัสตินมาถึกจัดเลยนะ แต่ผมไม่ค่อยนั่งกินเห็ดนะครับ ผมจะชอบลูน่ามากกว่านะ เพราะลูน่าเนี่ยมันเพิ่มอัตราการยิงนะครับ ในศพเขามีเกาะ3นะเฮ้ยยังไม่พัง ผมเก็บมาซ่อมได้นะเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนพาราฟอร์มา พาราฟอร์เนี่ยมันจะดีกว่า AK นะครับ เพราะ damage มันจะแรงนะครับ แต่อาจจะไม่รัวเท่า AK skin นี้ที่ผมใช้นะครับ แต่มันแรงมากเลยนะ
Re-rank มาต้นซีซั่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าใครมีทีมก็เล่นง่ายนะครับ แต่คนไม่มีทีมก็ตามที่เห็นเลยครับ เล่นคนเดียวเหมือนผมนี่แหละ ส่วนมากเนี่ยผมจะดันให้ถึงประมาณแดง 5 ดาวนะครับ ซีซั่นที่แล้วผมก็กดโซโล่ยันแดง 5 ดาวนะครับ ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง แต่ก็ มันทำไปแล้วทุกคน กดโซโล่กับดูโอนะครับ ทีมผมไม่กดนะครับ ถ้าผมกดทีมเนี่ยมันชอบเจอเพื่อนที่ rank ไม่สูงฝีมือเขาก็ไม่สูง ผมก็ไม่อยากจะไปทะเลาะกับเขานะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะกดดูโอแล้วก็โซโล่นะครับ ถ้าทุกคนจะสุ่มทีมไปเนี่ย ผมแนะนำนะครับ อย่ากดทีมไปเด็ดขาดเลยนะ ถ้าจะกดเนี่ยกดคู่ไปดีกว่านะครับ ไปสองคนมันน่าจะเจอเพื่อนดีแล้วก็เล่นง่ายกว่านะครับ ฝั่งเราเนี่ยถ้ากดทีมไปมันจะ เจอแต่ประมาณ rank Gold rank Silver นะครับ แล้วก็ Diamond นะครับ ยกตัวอย่างผมอยู่ Master ก็จะเจอ rank ที่แบบไม่สูงนะครับ แต่ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเจอแบบโอ้โหผมบอกเลยว่า Master เกือบทั้งทีมอะแต่ผม Master ทั้งทีมมีผมคนเดียว ความแตกต่างระหว่างฝีมือก็น่าจะรู้นะครับ ผมก็เลือกที่จะกดโซโล่มานะครับต้นซีซั่น เพราะว่าโซโล่เนี่ยผมถนัดที่สุดแล้วนะ โซโล่เนี่ยมันจะไม่เหมือนดูโอกับทีมนะครับ ถ้าเราตายแล้วตายเลยนะครับ แต่ถ้าตายต้นเกมเนี่ยมันสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งนะครับ ย้ำว่าเกิดได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วมันก็มีจำกัดเวลาด้วยนะครับ ทางที่ดีเนี่ย เราพยายามอย่าตายนะครับ ไม่มีคนปะน่ะ มี ice wall เดี๋ยวผมเปิดตู้ก่อนแป๊บนึงแล้วกัน ไปเอาเกราะสี่ มาไซส์ปุ่มมุมมองด้วยนะครับ เผื่อมีตัวอยู่รอบข้างแล้วนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นก็มี ice wall สุดลูกซอง ฟาร์มาร์เวล1หยิบมาเลยแล้วกัน ปืนใหม่นะครับ ในตู้ snipe ผมยังไม่ลองเล่นนะ เฮ้ยเลเวล2เขาบอกว่าเป็น snipe ล็อกเป้านะครับ ตามที่ผมได้ยินมานะครับ เอ้า มีตัว เฮ้ย เจ็บไป เอาตั้ง ice wall ทัน เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปที่เมืองเดิมดีกว่านะครับ เพิ่งเปิดตู้ไปเมื่อกี้น่าจะมีคนมานะ เพราะเขาก็อยากจะได้ของในตู้นะครับ เอ๊ะเหมือนข้างหน้าจะมีเห็ดเลเวล3นะ เดี๋ยวผมนั่งกินก่อนแป๊บนึงแล้วกัน อันนี้เห็ดเลเวล2ไม่ใช่เลเวล3ดิ สีทองเลเวล2นะครับ แต่ก่อนมันมีเห็ดอันเล็กๆอ่ะที่มันเป็นเลเวล1ทุกคน เดี๋ยวนี้มันมีไหม ผมไม่เห็นเลยนะครับ แบบเดี๋ยวเนี้ย ผมไม่เห็นเลยนะ เห็ดที่มันแบบ กินแล้วมันเพิ่มเลือดเพียงแค่แบบนิดเดียวทุกคนที่มันเพิ่มเลือดเห็ดนิดเดียวอ่ะ ผมไม่เห็นนะ ใครเห็นก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ หรือว่าเขาเอาออกไปแล้ว อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมไปตู้ม่วงก่อนละกันมี400เหรียญ ไปกด skill โฮเมอร์ฟรีนะ วิ่งช้าจัดเลยนะครับ ไม่ได้เอาเคนลี่มา สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเอา2ตัวนี้มานะครับ คือ1ลิงปาระเบิดได้ไกลนะครับ2นะครับ แรคคูนนะครับ แรคคูนจะมีประโยชน์กว่าลิงนะครับ ตามที่ผมได้ไซส์มานะครับ แรคคูนเนี่ยเวลาที่ทุกคน ไซส์ skill กดไซส์เนี่ยมันจะลด cooldown 15% ก็คือ skill กดไซส์เนี่ยมันจะ reset มันจะกดได้เร็วขึ้นนะครับเรียกสั้นๆก็คือกดได้เร็วขึ้นนะครับช่วยลด cooldown นั่นเอง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อน M60 เดี๋ยวดูนะ ตัวแตกไป เห็นไหมครับ M60 เนี่ยผมไม่แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะ ถึงมันจะแรงแต่มันก็ต้องได้นั่งยิงนะครับไอ้นั่งยิงเนี่ยที่มันเป็นข้อเสียนะครับ ถ้าไม่นั่งยิงมันก็ไม่รัวนะครับ ถ้าเรายืนยิงเนี่ย M60 โหมดปืนกลมันจะไม่เปิดนะครับ แต่ถ้านั่งยิงโหมดปืนกลมันจะเปิด ผมก็มาแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับโหมดโซโล่เนี่ยอย่าเน้น kill นะครับ ต้นเกมเนี่ยให้เน้นอันดับแล้วก็ พยายามอย่าตายนะครับ ถึงมันจะมีเกิดใหม่แต่ห้ามตายนะครับ เพราะถ้าเราตายแล้วเนี่ยเราไปลงที่ใหม่ แต่ก่อนหน้านั้นมันต้องมีคนมาลงก่อนเราแล้ว ซึ่งเราเกิดใหม่แน่นอนครับ เรามีแต่ G18 เราสู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตายเดียวครับ หลีกเลี่ยงการตายได้จะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะหาบ้านแคมป์ก่อนแล้วกัน ในนี้มีอะไรมีกล่องนะครับ เหรียญ500ผมจะเก็บไว้นะครับ ผมจะขึ้นมาบ้านนี้นะครับ แล้วก็ นี่ไงกับระเบิด ผมจะติดไว้ตรงบันไดนะครับ น่าจะมีคนมาเหยียบนะ เดี๋ยวผมจะเรียก airdrop เลยแล้วกัน ถ้าทุกคนอยากให้ airdrop เต็มไวเนี่ยเหมือนที่ผมนะมันต้องยิงคนนะครับ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วผมก็จะได้เข็มซุปนะครับ ไม่มีคนอยู่ข้างล่างผมนะเนี่ย ขึ้นมาดิเพื่อนซาร์ดรอเลยเพื่อน ขึ้นมา เอาเขายิงกับระเบิดผม เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนยิงก่อน ซาร์ดรัวๆเลยนะครับ ไม่ขึ้น โอ้ยกำระเบิด เอาแอบตรงนี้แหละ ไม่น่าโดนนะ เอ้าโดนเฉยเลย มาซาร์ดรอ เอ้าปึ๊บเม็ดเดียวแตก เฮ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะ นี่ตอนนี้ผมก็ได้เข็มซุปแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันเต็มเร็วเนี่ยก็ ต้องฆ่าคนเยอะๆ มีตัวอยู่ข้างล่างอีกนะครับ กำก่อน ขึ้นมาดิเพื่อนขึ้นมาดิ เฮ้ยเหมือนข้างนอกเขาจะยิงกันนะ เดี๋ยวขึ้นมาหลังคาก่อน เฮ้ยอยู่ตรงไอ้วอลป่ะเดี๋ยวผมลองเจาะดู ตรงไหนเอ่ย ดูแป๊บหนึ่ง ซองสาม มีเสียงตีนอยู่ข้างล่างนะครับ ผมอยากจะไปยิงคนข้างนอกนะเดี๋ยวตั้งไอวอลปิดก่อนละกัน ถ้ามีคนขึ้นมาเนี่ยเขาต้องเจาะแล้วผมก็ต้องรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป ยิงคนนะครับขึ้นหลังคาก่อน มีไหม ตรง airdrop มีเครื่องดีดอยู่นะมีคนวาง ไหนแล้วมารอเลย เอา เจ็บไปเพื่อนตายโอ้โหไม่ตายอีกนิดเดียว ตั้งปิดซ้ายก่อนเดี๋ยวมีคนยิงมานะครับ เอามีตัวไปซัดในตัวนั้นโอ้ยเข้าหัวไม่ตายอีกละ เฮ้ยมันเลือดเท่าไหร่เนี่ยไปโฮเมอร์ไปโฮเมอร์โดน อ้าว ถอยกลับหลังน่าจะมีตัวอยู่ข้างหลังผมนะครับโอ้ย ไม่ปืนอะไรวะเนี่ย ไรเฟิลนะเนี่ย SVD ปะ เข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้วอยู่ข้างล่างผม มาดิมาดิยืนวัดแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ผมกล้าวัดนะครับ ฟาร์มาเนี่ยมันรัวมันแรงอยู่แล้วนะ ผมจะไปเอาลูกซองเลเวล3ดีกว่านะ ซอง3น่าจะดีกว่าซองซาร์แน่นอน เดี๋ยวเก็บศพเก็บกระสุนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บศพข้างนอกด้วยนะตัวที่ผมยิงตายเมื่อกี้ ไม่เหมือนจะมีเสียงตีนใกล้ๆผมนะ เดี๋ยวรีก่อน ในกล่องไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เลย ผมไม่กล้าเก็บอ่ะทุกคนมันมีเสียงตีนใกล้ๆผมอ่ะ ทีนึงโอเคเข้าวงดีกว่า อยู่ข้างหลังผมนะครับ ไม่บ้านข้างหน้าเหลือ4คนผมจะยังไม่วิ่งไปตรงกลางวงนะครับ เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆเฮ้ยเหมือนบ้านนี้ก็มีคนนะเนี่ย เสียงตีนชัดเจนเลย น่าจะอยู่ชั้น2นะ โอ้โหปิดไอวอลแน่นหนาขนาดนี้ เอากำระเบิดรอก่อนผมไม่โยนขึ้นไปดีกว่า โยนขึ้นไปก็ไม่โดนนะครับ ผมจะรออยู่ข้างบ้านตรงนี้ ด้วยความใจเย็น ผมกลัวซ้ายมือมานะเนี่ยมีไหม เราต้องระแวดระวังให้ดีนะถ้าตายตอนนี้ก็คือจบเลยนะครับ เหลือ4คนเท่าเดิม มันต้องแชมป์ดิวะ แต่ละคนก็แคมป์จัดเลยนะครับผมก็อยู่ข้างบ้านนะครับข้างหลัง อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างบนนะ ไม่บวกกันเลยนะครับ รอด้วยความใจเย็น โอ้ยวงบีบแล้ว เอาไงวะเนี่ย ย่องก่อนย่องก่อน ข้างบนผมก็ยังมีอยู่นะ ไม่ได้ละต้องวิ่งละ ผมใช้นี่ก่อนแล้ววิ่งเร็วใช้แล้ววิ่งเร็ว เอามาแล้วครับข้างหลังผมมาแล้วครับ มาดิเพื่อนตรงไหนเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว reload ก่อน เดี๋ยวเจอเพื่อนเดี๋ยวเจอเพื่อนแตกไป โคตรแรง ซองยาวแรงจัดครับเหลือ3คนเหลือ1-1อยู่บนป้อม ต้องระวังนะเนี่ยวิ่งไปมือต้องเร็วกดไอวอลต้องเร็ว ถ้าผมประมาทเนี่ยโอ้โหยิงหัวผมตายแน่นอน ระเบิดลูกหนึ่งก่อนโอ้ยไม่ได้วงแรงจัดเลย ออกมาละมาละ เอาหายไปไหนละ เดี๋ยวถอยก่อน เอาโอ้โหมันเป็นพุ่มไม้ เห็นเพื่อนไอวอล5ลูกนั่ง ตั้ง อ้อมตัวเองก่อน เดี๋ยวพันยาก่อน พันยาแล้วก็ละลายนะครับ เดี๋ยวผมจะกดทัศยะเดี๋ยวก็ได้เกาะแล้วไปฆ่าเขาเลยนะ มาวัดยืนวัดเลยดิเพื่อนมาดิ8 คิว โคตรตึงทุกคนโซโล่ น่าจะยังไม่แดงนะครับอีก 4-5 วันถึงจะแดงนะครับเพราะ กดโซโล่มามันก็เล่นยากอยู่แล้วครับไม่ได้ที่หนึ่งทุกเกม